รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนครูคือบุคคลที่เราไม่ควรลืมโดยเฉพาะครูดนตรีและนาฏศิลป์นะ <laughs> จะบอกให้ลพบุรี
ครูคือ
แสงส่องทางให้ชีวิตเรา
ดินน้ำอุดมสมบูรณ์พืชผลเพิ่มพูนมากมีชวนมอง
สมนามที่กล่าวมานี้
สมนามที่กล่าวมานี้
ว่าลพบุรีเป็นเมืองแผ่นดินทอง
เราต้องไม่ลืม
บุญคุณครู
ชมรมบ้านเพลงสวนนงนุชที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีจัดพิธีไหว้ครูดนตรีและนาฏศิลป์ของวงสุภาพรขึ้นมาที่บ้านมีลูกศิษย์ลูกหาผู้เคารพนับถือมาร่วมงานกันคับคั่งโดยเฉพาะผู้ก่อตั้งวง
ต้องเคารพครู ศักดิ์ศรีต้องชูเชิดไว้
สืบทอดได้ดีไม่ต้องห่วงอะไรทางเพลงวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจ ที่น้องเขาจัดพิธีขึ้นมาในวันนี้นะครับ ขอฝากทุกท่านแฟนเพลงทุกท่านที่รักในเรื่องของศิลปะของเรื่องของเพลง ได้ พื้นปูให้น้องทั้งสองนี้ ได้ อนุรักษ์เพลงแนวนี้ขึ้นต่อไปครับ
เกิดมาในชีวิตนี้ทุกคนมีครูหมดตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องครูอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนเราแม้กระทั่งใครก็ตามที่ให้ความรู้ให้อาชีพให้ถือว่าเป็นครูเหมือนกัน
ที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เป็นพิธีใหญ่นะครับแต่ว่าเรื่องของการไหว้ครูเนี่ยก็เพื่อเป็นการที่จะระลึกถึงครูบาอาจารย์ นะครับทั้งครูที่เป็นเทพและก็ครูที่อบรมสั่งสอนเรามานะครับตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือว่าปัจจุบันนี้ด้วยแล้วก็เป็นการรวมลูกศิษย์ลูกหา มารวมกันมาพบปะกันมาบรรเลงถวายมือถวายครูนะครับมาพูดคุย สังสรรค์สอบถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบ
แคบลงมาในวงการดนตรีนาฏศิลป์ทุกคนต้องรำลึกถึงบุคคลผู้ปลูกฝังด้านการร้องการรำการเต้นให้เรามาดำเนินชีวิตได้หรือมีความรู้ติดตัวเรื่องนี้ไว้ตลอด
ลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรี
การร้องรำทำเพลงเนี่ย มันเป็นสายอาชีพเราโดยตรงเราเรียนมาเราถูกปลูกฝังมาว่าให้เคารพบูชาครูเรามีครูซึ่งเป็นทั้งครูเทพและครูผู้มีชีวิต และเป็นครูนอกครูในในตัวเรานะคะเราต้องให้ความเคารพศรัทธาในวิชาชีพ ต้องศรัทธาในวิชาชีพนะคะแล้วก็ให้ความเคารพในวิชาชีพเพราะฉะนั้นอะไรที่ปฏิบัติดีก็จะส่งเสริม ชีวิตและหน้าที่การงานของเรา
ผู้มาร่วมงานเองก็อดปลื้มไม่ได้ในพิธีไหว้ครูดนตรีอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้
เจอหน้าก็รู้ว่าคุณครูเคยสอนหนูตั้งแต่อยู่ป.1
ประเพณี ไหว้ครูนะครับเป็นวัฒนธรรมมาตั้งแต่รุ่น โบราณแล้วนะครับรุ่นดึกดำบรรพ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาร่วมพิธีนะครับเพื่อมาแสดงความ กตัญญูแล้วก็เคารพคุณครูนะครับที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาไว้ให้นะครับตอนนี้ผมก็เสียแล้วมีลูกศิษย์เป็นพันแต่ว่าผมก็ไม่ลืมคุณครูของผมนะครับ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ได้มีวิชาที่ได้ประกอบอาชีพนะครับแล้วก็เลี้ยงตนเองมานะครับ
เราต้องนึกถึงบุญคุณครู
ตลอดเวลา
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าไหว้ครูดนตรีเป็นสิ่งดีงามของการร่วมกันอนุรักษ์และส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมของการไหว้ครูของไทยไว้ให้ยืนยาวอีกทั้งแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีด้วยขอรับ
ครูเป็นทั้ง
แสงส่องทางและแสงส่องธรรม
วันนี้สนุกจริงแท้พี่น้องพ่อแม่เมืองลพบุรีความทุกข์ไม่มีสนุกเต็มที่เลยพี่น้องเราน้ำท่าเคยท่วมจนน่วมมันก็บรรเทาลพบุรีดีขึ้นกว่าเก่าโอ้เมืองของเรามีลิงเยอะไง
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณหว่างหวังศรีรายงานการไหว้ครูดนตรีและนาฏศิลป์มาจากชมรมบ้านเพลงสวนนงนุชเมืองลพบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ลพบุรีดีขึ้นกว่าเก่าโอ้เมืองของเรามีลิงเยอะไง